เข้าก่อเยะว่ากำนี้ ดึงดังอยู่เจ้า โอ้
บ่ต้องรอเขาออกหัวละออกหัวแล้วมันเลยไปหมดเนี่ย
เจ้า เจ้า
<laughs> เนี่ย ปลาตั๋วใหญ่ตวยนะ
เจ้า
ก็เขามาอยู่ เขามาอยู่ ผ่อเหมือนน้ำนิ่งๆ เงียบๆ เหมือนผ่อป๋าบ่เข้านี่เนาะ
เจ้า
จังหวะเขาว่ายมา หานั้นเจ้า หานั้น หานั้น เสียงดัง เสียงดัง ป๋ายังบ่เข้าจ๋ำ
มาอยู่เจ้า
มา
สามตั๋ว
เออ สามตั๋ว สีสัน เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนวันนี้ รอเวลา รอน้ำ ป๋าเนี่ย หมู่ใหญ่ๆ สักกำ
มาอยู่เจ้า
ตึ๊บ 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 นั่น หันก่อ
เจ้า
ออกหัวแบบ
ออกตรงไหน ฝั่ง
ออกก๋างจ๋ำนี่ เก็บน้อยๆ เนี่ยนะ ผ่อเหมือนแค่บ่ใจ้ป๋าเนี่ย
เจ้า
<laughs> หมู่นึ่งได้กี่ตั๋วเนี่ย โอ้ ก็ ถ้าป๋ามันเข้าหลายๆ มันจะจนจ๋ำ
ป๋าขาวตั๋วใหญ่อยู่เนาะ
ตั๋วใหญ่ หลุมหลุม เหมือนเขามาตังนี้เนาะ ป๋าตังนี้
ป๋าขาวเนาะ ป๋าหมอน้อย
โอ้
ป๋าขาวเจ้า
มาอีกแล้ว
ก็เป๋นสิบอยู่นะเนาะ
เป๋นสิบอยู่ แต่บ่ซั่ว ซั่วเหมือนมันหวา มันหวาเนี่ย เข้าเหมาะหื้อ เข้ากำกิโล เข้ากำเกิ่งโล น้ำปุ้งไปหาเขาแฮงเนาะ เขาเลยวิ่งตวยน้ำขึ้นมา
ฮ่าฮ่า ป๋าหมอน้อย ป๋าขาวสองตั๋ว
ทอดป๋ากรอบๆ กิ๋นกับตำส้มเหมือนเฮ็ดอะไรลำ
มาอยู่เจ้า
มาเจ้า หลายอยู่นะนี่
เจ้า
ดู
เป็นสิบเป็นซาวอยู่
โอ้หลายตัว มันทะลอกปอกเปิกเหมือนปลาโดไหลมาได้บางตัว
บางทีเขามุดต่อขึ้นมาขี้หญ้าเนาะ
ขี้
ออกจากอีโตงลุงพงบ่
นั่นน่ะเนาะ ก็บ่ฮู้เฮาขมิ้น
มาอยู่เจ้า
มา แล้วเจ้ามาแล้วเจ้า หมูน้อยครับหมูน้อย ว่าแดดเห็นละวันนี้ แดด ฝน 70% เด้อวันนี้แต่ว่ามันจะตกกี่โมงกี่ยามแต่ต้องฟ้า
นั่น
ปลาอุ๊อย่างนะปลาอย่างนั้นนักกัน
อุ้ยอย่างนะปลาสละปลาสลิดปลาสลิด
โอ้ปลาสลิดสองตั้วแค่ก็ว่าอย่างจำนักใจอ่ะ
โอ สองตัวเจ้า ตัวใหญ่จัน
ตัวใหญ่จันก็ว่าจำยังมานักก็กุก
กว่าเป็นปีโด
ก็เป็นปลาโด
โอ้ปลาสลิดสองตัวเมื่อแจ
อ้วนเท่านู่นดักกับปลาสลิดดีกว่าเนี่ย
เจ้า
เขาขึ้นโอ้แมลงอีมันนั่นมันจะได้ไหนปลาสลิดขึ้นมา
แม่น ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้นะเยเนาะ
โอเคได้
ได้แต่ปลาขาว
แม่ จีอ
ตึกตึก อ้าวอันนี้ออกเข้าเรียบร้อยเนาะ
เข้าเร็วเลย
ก๋วยเตี๋ยวเต้นแบบดีน้ำเปียๆอยู่
กดตึกกดตักงามนะตัวเขาดูดู
เจ้า
ฮะ
ตัวใหญ่เหีย
สีเนาะไปเลี้ยงตู้ป่าทยังงามนะ
แต่เขาจีทนไหนเย่
บ่ตาย
คือเอาขึ้นไปกำเดียวก็ตาย
เอี้ยไปปล่อยบ่อหน้าบ้านกัดตาย
โอ้ยเน่าหลายตัวเย่น้องเอาตักขวางอะนะ
เหลือแต่ปลาสลากกับปลาสลิดนะอยู่ในนั้น กินหมอกกินหมอกบ่ต้องเหลือเนี่ยปลาไอ้ผักบุ้งนะ
เจ้า เจ้าน่านปลาขาวกี่ตัวนะ หลายตัวอยู่ 4-5 ตัวอยู่
สี่ห้าตัว ไปหามัน เปื่อนมาไป มาแล้วก็จำดิ้นดึ๊ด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 
มาอยู่เจ้า
อันนี้ป่านี่ชอบมากับหมูป่าขาวเนาะ
เปิ้นเป็นเปื้อนกันนี่
เป็นหัวหน้าแต่เนี่ย ป้ากันมาเนี่ย ป้ากันเดินทางนกงาม บ่ออกมา เข้าโคเข้าขอกเข้าโคกันหมด
ปลากระดีนางฟ้า มาพร้อมกับปลาขาว
แล้วก็ปลากระจก ปลาแว่น
ปลาแว่น
<laughs> ปลาแว่น บ้านเฮาฮ้องปลาแว่น จ้อยไหม
ออกกำลังกายยกสะดุ้งเนาะ
เจ้าหนักพอ 40 โลไปน่ะ ถามอยู่
<laughs> มาอยู่เจ้า สี่ตั๋ว
สี่ห้าตั๋วอยู่ แต่มันเขาตั๋วน้อยนะ
เจ้า
ดังมาแดง มาดังมาแดงอย่างนี้จ๋ำ เอ้ย เข้าหวานๆ นี่เข้าตี้นี่นี่ที
บ่ตักเลยเจ้าก็
ตักนะ เล่นตั๋วนะ ว่าคนตั้งจ๋ำ
น่ะ จือ
เดี๋ยวอีหลักมันจะได้ป๋า แมลงลอยหัวเต็มเลยนะในป๋า
เนาะ
แต่ว่าถ้าจ๋ำ ถ้าป๋าไส้นี่ตะจี้ได้นะ รอด
เจ้า
ถ้าจ๋ำเขาห่าง เขาจะได้ป๋าขาวใหญ่ ป๋าขะแยง ป๋าสลิด ไม่ได้ อะไรนะ
ป๋า
โอ้ ป๋าหยัง
ป๋าหยังนี่ตั๋วใหญ่เหีย
ดู ป๋าขาว
ป๋าขาวใหญ่เย้ย
เออ ดู ป๋าขาวอะหยังนี่ก่ำลังหันเนื้อหันตั๋วนี่
ไข่น่ะนี่โดดบ่ได้นี่ ป๋าตี้ชอบโดดดีๆ แน่
เนี่ยเนาะ
เนาะ เขาตั๋วใหญ่
เออ พอดู ดู
เดี๋ยวนะ
ก่ำลังหัน
อ๋อ ป๋าตี้เย้ยชอบเอาปิ่นปิ้งนะเนี่ย เขาฮ้องป๋าอะหยังก็
ป๋าขาวนี่แหละ ขาวหยังบ่ฮู้นี่
ตี้
ป๋าขาวสร้อย
เออ เขาเอาไปปิ้งนะ
โอ้ ตั๋วใหญ่
เจอจ๋ำก็ออกดิ มาอยู่เจ้า ป๋าหยังนะ โอ้ย ป๋าสลาก ป๋ากระดีนางฟ้า
สีสัน ตั๋วใหญ่เนาะ งาม
นี่ว่าเข้าก่ะ เหมือนเข้านี่เนาะ
ฝูงป๋านี่ดูเนาะ
เจ้า
ฝูงป๋าขาว แม่มาเลย ป๋าขาว น่าจะแปลกนะ ป๋าขึ้นมาแล้วนะ มาตรงไหนแม่
ดึกดักดึกดักอยู่นะ
สลัก ขึ้นไปตังนี้นะ เอาจับไปตังนี้หน่อย เสียวกั๋วน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองอยู่หรอก
ขนาดยังบ่ตันไหนมันยังเอ่ออยู่เลย มาอยู่เจ้า
เห็นเห็นเจ้า นั่น เอาไปตรงนี้น้อยเหมือนป๋ามาตรงนี้แหละ
ถูกบ่
ถูกอยู่จ้า
ถูกหน่อยนึงค่ะวันนี้
เออส่ำนี้ไคอยู่
<laughs>
อีหลี
<laughs> วันนี้ปลาอีดังอีดังเข้าอยู่ตัวสองสามตัวนะ
คือนี่สาวดอกดิ
ได้ปลาบ่พอ2 โลมั้งประมาณนี้
นั่นดึกๆอยู่นะเนาะ มาอยู่เจ้า
มันจะปลาตัวใหญ่นะปลาขาวใหญ่ ถ้าปลามันเข้าหลายๆมันจะต่ำจับดิบดับดิบดับดิบดับดับดับ ปลายังดูแล้ว
ค่ะปลาตัวใหญ่
ปลาขาวปลาไทยเนาะ
ปลาคนไทย
ปลาไทย
ปลาไทยนี่ใครจะบ่ล้ำเลยเนาะ
ที่จะไปไทย ไปไทยก่อนนี่
ไปไทย
ไปไทยเนาะ ไข่บ่ล้ำ
ไข่เขาแข็งเนาะ
ไข่แข็ง
ปลาขาวตัวใหญ่ตะกี้นะไข่ล้ำ
ปลาขาวตะกี้นะไข่ล้ำ เพราะนั่น ลงมา บางทีเอียบอกกินนมไปกล่องนึง
อัพอัพปลาเข้าเจ้า โอ้จะพอว่าจะกลับบ้านมาเลยปลา
กินนมกล่องนึงไปกะ บอกกิน
ปลาเอาหัวอยู่ขวามือเป็ดตะเข้าอยู่ไหนเย
ดึกดึกดึก โอ้โอ้ผูปลาขาว
เดี๋ยวก่อน เออมันดึกดักดึกดักอยู่อะ
กะ ปลาขาวใหญ่อยู่ไหนเนี่ย
เจ้า ชวนกันกลับบ้านมาเลยเนาะป๋า
มาเลยกลัวเขากัด
เออ
ถ้าได้เข้าอยู่ก็มันออกมาตั้งขวาดู ไปทางพุ้น เนาะ
เจ้า
น้ำแห้งลงน้ำไหลก็ มาเจ้าอาจจะเข้าโผล่ก็ได้
โอ้มาเลยเจ้า
เข้ามา
เขามาทางขวามือเนาะ
อยู่เข้ามาตั้งขวา
เขาก็ตั้งแต่ทางซ้ายกัน
ตั้ง ตั้งซ้ายเลยไปเหีย ได้เอาตั้งขวาก่อนอันมือเขา ตะกี้ปัสสาวะก็เข้านี่แล้วนะ
ป่ามันขึ้นตั้งหลุมนะ
เอาเข้าเสยแล้ว
หาว่าเจ้าโอ้
เอาอย่างนี้
ป่าลองเอง
มันหล่องจ๊ะ
เจ้ากำเดียวเองเนาะ เออ
เกิ้งเอาน่ะเหมือนเกิ้งเอาน่ะ
ก็เกิ้งเอาไหม
เราแก่ไม่ยากเนาะ ป่ายามมันป่าเนาะ
มาอยู่เจ้า แต่งามแต๊เลย
ถือว่าค่ำแล้วเริ่ม
กูบ่สนแล้ว จะขึ้นยังจะล่องอย่างเดียว
กูจะไป กูจะมาแล้ว กูบ่สนแล้วนะ กูค่ำแล้ว กูออกล่าละ
มาอยู่เจ้า ป๋าตั๋วใหญ่ ป๋าอีไทยเนาะ
โอ้ อันมันย้อน บ่ต้องตั้งเหมือน บางทีมันออกไปหั้น
เจ้า
น่ะ ไอ้ป๋าเนี่ยปอปิ้งอยู่นั่นนี่เนาะ เอาป๋าตั๋วใหญ่สักนั่นดู ดู อะหยังนะ ไม่จิตอย่าคิดมากอะ ตะคืนก็หัน
อ้าว
น่ะ อีหล่า
เจ้า ป๋าตั๋วใหญ่เย้
ตะคืน
ป๋าตั๋วใหญ่ โอ้ กี่ตั๋วนี่ สี่ ห้าตั๋ว
ถามเจ๊เฟิร์นว่ากิ๋นข้าวกับใคร กับตี้ใครตอบ ตี้ใครอู้ ตี้ใครอู้เนาะ กิ๋นอยู่คนเดียว เต็มพวกอะ กิ๋นป๋าปิ้ง ดูปลาซิว ปลาซิว ปลาซิว ปลาซิวสามตั๋ว
ปลาซิวสี่ตั๋ว ตกไปตั๋วเหลือสาม สี่ตั๋วก่ะ ปลาซิวตั๋วใหญ่สี่ตั๋ว ปลาซิวมาตางซ้าย มันปุ่งไปหรือลงนี่ แต่มีปลาซิวอยู่ไหน
ปลาซิวขึ้นมาแลง เอ๊ะ
เออ แต่เวลาจ๋ำเฮาก็บ่เข้า
เออ มันจ๋ำ
ใบแจ้ง
ใบ บ่ใจ้ใบอะหยังก็ทะเบียนรถใบหยัง เพราะว่า เล่ม รอเล่ม
ป๋าอย่างนี้เนาะ โอ้ มาอยู่เจ้า
รอเล่มทะเบียน เพราะว่า
เจ้า
เฮาต้องไปเอาคืนจากอันนั้นเขานั่นละ เอกสาร เพราะมันหมดงวดแล้วนะ
เจ้า
500,000 400,000 ไป รอไป 500,000
เอาไว้ ว่าได้กำนี้กลับบ้านหรือยัง โอ้ ขวามือป๋า ป๋าโดน่ะนะ ป๋าปากเข็ม
ปากเข็ม ฮ่าฮ่า กำ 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 สองกำ
แหมสองกำกลับบ้าน
กำกลับบ้าน ได้หลายอยู่ โอ้ 2-3 โลเหมือนกั๋นนี่ 3 โลเนาะ
เจ้า
มาเมื่อนี่
บ่ายนี่เองเนาะ
บ่ายนะเจ้า เพราะว่า
มาอยู่เจ้า จ๋ำจะดิ้นเนาะ ป๋าเข้าเนาะ
เออ จ๋ำดิ้นตึกๆ แหมกำ กำสุดท้าย
แหมกำนี่จะกลับบ้านแล้วนะเจ้า
กำ
หลายกำเลย
หลายกำ เออ กำสุดท้ายแต๊กำนี่นะ บ่ดึบบ่ดับ
กลับบ้านแต๊แล้วเจ้า